สวัสดีครับทุกคน ผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูการเช็คเฟซนะครับ Facebook ของแฟน หรือว่าการเช็ค ว่าวันหนึ่งแฟนเราทำอะไรบ้าง คุยกับใครบ้างนะครับ กดไลค์ใครบ้าง ถามตอบกับใครบ้างนะครับ ซึ่งแม้ลบจากการแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ ย้ำนะครับว่าถึงว่าถึงว่าถึงจะลบจากการแจ้งเตือนไปแล้ว หรือว่าลบการสนทนาไปแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถดูได้อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นให้คนเข้าไปที่ Facebook ครับ โอเค พอถึงหน้า Facebook นะครับของแฟนนะครับ หรือว่าของเพื่อนที่เราจะรู้จักนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดด้านบนครับ ถึงหน้านี้เลือกที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ แล้วเลือกที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้ให้เลื่อนมาในหัวข้อที่ สี่ นะครับ ข้อมูล Facebook ของฉันนะครับ อพอถึงหน้านี้ให้ทุกคนเข้าไปที่บันทึกกิจกรรมนะครับ โอเค ในหน้านี้นะครับ มันจะบอกวิธีบอกรายละเอียดนะครับของ การสนทนานะครับของแต่ละวันของเฟซเฟซนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ จากตรงนี้เลย ถึงแม้เขาจะลบการแจ้งเตือนออกจากหน้าเฟซหลักไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้มันยังขึ้นอยู่นะครับ เพราะวิธีที่จะลบ การบันทึกกิจกรรมเนี่ยต้องลบจาก หน้าของบันทึกกิจกรรมโดยตรงนะครับ เพราะส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยลบกันหรอกครับ มันก็จะบอกเราหมดเลยว่าวันหนึ่งเราสนทนากับใครบ้างนะครับ กดไลค์ใครบ้างนะครับ พูดคุยกับใครบ้างนะครับ ซึ่งในหน้านี้มันจะบอกหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่นะครับเข้ารหัสแฟนแฟนไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ให้คนนั้น ผมแนะนำนะให้กลับไปดูคลิปก่อนๆของผมนะครับ เพราะว่ามันจะมีวิธีการบอกเข้ารหัสของคนที่เข้าไม่ได้นะครับ ว่าเราจะไปขอรหัส Facebook ของแฟนเนี่ยจากตรงไหนได้นะครับ แล้วก็มีวิธีการ เข้ายังไงได้นะครับ ให้ทุกคนกลับไปดูในคลิปก่อนของผมนะครับสำหรับคนที่ ไม่สามารถ เข้ารหัสของแฟนได้นะครับ แต่ถ้าใครเข้ารหัสของแฟนได้ก็เข้ามาดูในของหน้านี้เลยครับ มันก็จะบอกหมดเลย กี่วันกี่วันนะครับ วันไหนคุยอะไรกันบ้าง มันก็จะรวมอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดครับ เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าบันทึกกิจกรรมของ Facebook โดยตรงนะครับ โอเค ถ้าเรา สนใจอยากรู้นะครับก็ให้เราคลิกไปเลย โอเค เขาก็จะบอกหมดว่าเอ้ยเราคุยอะไรกันบ้างนะครับ คุยกับใครบ้างเนี่ย มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ เราสนใจไหนก็กดเข้าไปดูอันนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ก็ มีแค่นี้เนาะ สำหรับวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คว่าวันวันหนึ่ง Facebook ของแฟนหรือเพื่อนเรานะครับ หรือของเราเองเนี่ยครับ คุยกับใคร กดไลค์ให้ใครบ้าง สามารถตรวจเช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ